ก็ โอ้ skin นี้โคตรหล่อเกินหล่อมาก โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว skin ของคุณอูชานะครับใน skin ดาวคู่นิรันดร์นะ ไม่คิดว่า skin นี้ผมจะเปิดได้แบบงงๆมากเลยอะอูเท่มาก อูล่มล่มสวยมากแบบล่มแบบกาแล็กซี่อวกาศ อูชอบมาก คืออูชานะครับเป็น hunter ที่ผมอะเคยเล่นเหมือนกันนะเมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนที่แบบเกมมาใหม่ๆตอนที่แมรี่มาใหม่อะผมก็ฝึกเล่นลองมาจากแมรี่เลยตอนนั้น แต่ว่าอูฉางอะเป็น hunter ที่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งอะเพราะว่ามันต้องสลับร่างไปมานะแล้วผมอะเป็นคนที่เอาจริงนะผมอะเป็นคนที่ถนัดการใช้ hunter ที่ใช้ skill ในการไล่นะแต่อูฉางอะมันเป็นตัวที่ต้องต้นเกมมันต้องใช้การเดินตัวตีเดินตัวตีเปล่าซึ่งผมอะโคตรเสียเปรียบตรงนี้เลยเป็นคนที่ไล่ไม่เก่งอะก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่เพราะว่าตัวเพราะผมไม่ค่อยถนัดตัวแบบนี้เท่าไหร่นะแต่ว่าได้ skin นี้มาทั้งทีก็ต้องเอามาเล่นให้ทุกคนดูกันหน่อยนะ โอ้ดีใจมากเลยที่เปิดได้แบบงงๆ แล้วก็โอเคเพื่อนๆก็หลังจากที่ดูฉานะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีคลิปรีวิว skin ของ ซี แอล เอ นะเดี๋ยวจะมีอีกหลายคนตามมาเลยเพราะว่าผมก็พอไปเปิดได้อยู่ ช่วงนี้ก็นั่นแหละเพื่อนๆช่วงปีใหม่เนี่ยเดี๋ยวทุกคนได้ดูรีวิว skin รัวๆแน่นอนครับไม่ได้มีแค่ ซี แอล เอ นะยังมีของเกรซยังมีของ Mechanic มาแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าว่าจะเป็นไงกันนะครับทุกคน โอเค เราเข้ามาอยู่กันในด่านความทรงจำนีโอนะอ่าผมขออนุญาตเอาเป็นแมตช์ย้อนหลังเล่นนะครับเพราะว่าอ่าอยากให้เพื่อนๆอ่ะได้เห็นกราฟิกสูงอ่ะแบบเต็มเลยนะแบบจะได้เห็นแบบเออภาพแบบ skin แบบชัดๆเลยผมก็เลยเอากราฟิกสูงมาเพราะว่าถ้าปกติผมเอาตอนเล่นสดมาผมจะเล่นกราฟิกกับไฟแดงมาอาจจะเห็นแบบรายละเอียดชุดไม่ค่อยชัดนะโอเคแล้วก็จะได้ง่ายๆด้วยนะโอเคเราเห็นแล้วตรงนั้นอ่ะมันมีคนปั่นอยู่อ้าวเป็นฉีฟืออีจ้าจะไปไหนฮะกลับมาได้ <laughs> ไม่โดน ไม่ต้องหลบโอเคได้แล้วครับหนึ่งฮิตสวยครับ โหร่างดำนี่แบบเป็นตัวเป็นสีดำเป็นกาแล็กซี่เลยโหเท่ไปอีกแบบเนี่ย ไปไหน ไปก็ต้องมากระโดดหมุนตัว โอเคครับได้แล้วโอ้โหได้คนแรกไปมากเยี่ยม อุ้มมาเลย มีคนปั่นอยู่แถวตรงจูประตูพระจันทร์โอเคเดี๋ยวผมเอาไปวางไว้ตรงนั้นเลย โอเคเห็นได้ยินเสียงละได้ยินเสียงถอดรหัสละ จะไปไหนฮะ เดี๋ยวลมหลอกไปกันอุ้ยอยู่กันสองคนเลยเหรอโอ้โห อยู่กันสองคนก็สบายครับเครื่องช้าแน่นอนแบบนี้ รอไว้รอไว้แต่ผมต้องมองหลังนะเพราะบางทีมันอาจจะมีคนมาจากข้างหลังต้องพยายามดักทางกระดิ่งไปไหน ขอทีหนึ่งเขาไม่เขาไม่ฟาดไม้อะนึกว่าจะตีดักไม้ได้หน่อยเชียว โอ้ยโอ้ยโดนกระดาษ อุ้ยจิตรกรวาดรูปแล้วอะแย่แย่ละโอเคตอนนี้ตัวฉีฟีก็จะเต็มเฟสละเฟรดิกมาใช่ไหมไม่ต้องช็อกขุดขีด โอ้ยไม่โดนก็แย่ละเฮ้ยขอ ไอ้นะช็อกขุดขีดสองเจ๋งโอเค นานไหมเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวอุ้มเด็กมาเลยเอ้ยไม่ใช่อุ้มอุ้มจิตรกรเลยตีเด็กเลย ไปไหนเอ้ยโดนกระดาษ ไม่ต้องเล่น <laughs> <laughs> ช็อกคุณกรีดสามครั้งติดโอ้ทำได้ยังไงอะเนี่ย โอเคเรียบร้อยครับจัดจิตรกรได้ละเยี่ยม โอเคเดี๋ยวเราไปเอาเฟเดริกต่อเลย อ่าในทัน <laughs> ลุกแล้วแต่ก็ไม่ทันไหว หนีไปได้สักกี่น้ำกัน คราวนี้แหละแกไม่รอดแน่ <laughs> โอเคเรียบร้อยเฟเฟเดริกก็ลุกเองไปละเดี๋ยวเราไปอุ้มสาวน้อยเลยอย่าเพิ่งลุกนะขอตีทีนึงโอเคไม่ลุกโอเคดีเลยจิกหัวมันขึ้นมาครับ เออเอาจริงนะ ผมทำได้ยังไงอะตีเทอร์เลอร์ช็อคสามคนติด <laughs> ปาฏิหาริย์มาก โอเคเดี๋ยวชาร์จร่มไปตรงนั้นเลยเพราะว่ามันลุกไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนเป็นร่างขาวหน่อยปึ๊บ โอเคโอ้โอ้กระตุกกระตุก <laughs> skill มัน lag เกินโอเค ได้ละ เออบางทีก็รีวิวจบเร็วเกินไปนะคือ เร็วแบบนี้ก็เร็วเกิน <laughs> โอเคก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะเว้ย skin หล่อมากเลยอะผมชอบมากเลยส่วนตัวผมชอบร่างขาวมากเลยนะแบบ เท่อะโคตรเท่เลยฮะขอคำนับหน่อยโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบาย